สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับสวัสดีวันเสาร์ที่สี่ กุมภาพันธ์นะครับเข้าสู่เดือนที่สองแล้วนะครับเป็นวันที่สี่แล้วนะครับ ก็สวัสดีทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับและทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม เดี๋ยวรอ โอเค เข้ามาแล้ว นะครับ ท่านใดที่ขอเลขกลุ่มนี้มาครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ขอกันมาทางชั้นเรียนอยู่นะครับทางชั้นเรียนนี้ยาวไปเป็นอาทิตย์ทั้งอาทิตย์นี้แล้วก็อาจจะถึง <coughs> ขออภัยครับ เสาร์อาทิตย์หน้าด้วยนะครับน่าจะครบแล้วก็จะเป็นเลขที่ขอกันเข้ามาทาง YouTube นะ ก็ผมมองว่าก็อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรยังไงผมทำทุกวันอยู่แล้วยังไงน่าจะถึงของแต่ละท่านก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับอยู่ในช่องครูเอกกันไปเรื่อยๆยาวๆนานๆนะครับสำหรับ YouTube นะ อ่ะวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ อืมจะบอกว่าไงดีอะ <coughs> มีคนชอบใช้ว่าเป็นเลขกลุ่ม นักเรียน กลุ่มนักเรียนนักศึกษาผู้มีวิชาความรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> แต่สำหรับผมผมมองว่า มันเป็นเรื่องของคนใช้ <coughs> ชอบใช้ ชอบใช้ความรู้อะ ซึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ ชอบใช้ความรู้ชอบใช้เหตุผล มาสนับสนุนสิ่งที่ตัวเองทำ อ่าเพราะนั้นผมเลยตั้งชื่อว่าเป็นการแก้ไขอย่างรอบรู้ เพราะฉะนั้นใครที่มีเลขกลุ่มนี้ก็ไม่จำเป็นถ้าเกิดไปโดนทักว่า เลขกลุ่มนี้เลขนักเรียนไม่เหมาะกับพวกอย่างเราทำธุรกิจอะไรไงนะครับเอาจริงๆอ่ะผมเคยพูดคุยกับคนที่อยู่ใน ในวงการนะครับวงการเบอร์หลายท่านท่านก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนชอบเอาห้าหกท้ายคนชอบเอาเลขอื่นเลขการเงินเลขอะไรพวกเนี้ย มาอยู่ท้ายมาอะไรเนี่ยไปมองภาพอะไรแบบนั้นทั้งทั้งที่ ในตำราหลายๆตำราหรือการวิเคราะห์นะครับที่มาที่ไปของตัวเลขหรือว่าการตีความตัวเลขออกมาสี่ห้าห้าสี่แล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็มีความโดดเด่นซึ่งแปลกนะ คือโดดเด่นจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เลขความรู้เหรออะไรเงี้ยคือเวลาที่เราเวลาที่เราไปเรียนอะไปศึกษากับอาจารย์หลายๆท่านอะ จะงง ผมเองก็แอบงงเวลาอ่านตำราเยอะๆหรือไปพูดคุยกับอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยหรือว่าศึกษากับหลายๆท่านเนี่ย อย่างเช่นเรื่องของเลขหนึ่งห้าใช่ไหมเลขหนึ่งห้าเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการ ความสำเร็จ การทำอะไรด้วยเหตุด้วยผลอย่างมีหลักมีเกณฑ์อะไรพวกเนี้ย แล้วสุดท้ายบั้นปลายอ่ะก็คือ ได้พบประสบกับความสำเร็จที่พึงใจอะไรเงี้ย เออซึ่งถ้าเราไปเทียบทั้งความรักเนี่ยบางคนก็บอกทั้งความรักการงานอะไรในครอบครัว แม้กระทั่งวิธีการการเงินอะไรก็ตามผมก็มองเอ้ยหนึ่งห้าเนี่ยนะ เออเราไปมองแบบเอ๊ะแต่ทำไมคำทำนายกว้างๆมันดูแบบเหมือนพวกเลขห้าก็คือ เลขครูใช่ไหมเลขความรู้เลขอะไรพวกเนี้ย ทำไมต้องมาอยู่ด้านนี้นั่นเพราะ เนี่ยผมอธิบายในชั้นเรียนก่อนนะนั่นเพราะเราไปตีกรอบความความคิดเราว่า ไอ้ครู ครู นักเรียนอะไรพวกนี้เราไปตีภาพแบบนั้น คือมันเป็นการตีภาพที่ง่าย คือบางทีอ่ะเวลาที่ในคำทำนายมันจะมีว่าเหมาะกับตืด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 ไปเงี้ยคำว่าเหมาะกับเงี้ยเราก็จะไปตีว่าให้เราจำง่ายๆมันเป็นวิธีของ ทางลัด ซึ่งมันก็ไม่แปลกในในเรื่องของอ่าเรียกว่าอะไร ในเรื่องของการเรื่องของความเชื่อความเชื่อเกี่ยวกับคนไทยเนี่ยความเชื่อเกี่ยวกับ โหราศาสตร์นะบางทีก็มองเป็นภาพของอ่าสายมูอะไรพวกเนี้ยเวลามีความเชื่ออะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อ เรามักจะหาทางง่ายที่สุด หาทางง่ายหาคำอธิบายไม่ได้อะไรเงี้ยพอมันหาง่ายเราก็จะจำเวลามีคำทำนายมาเราก็จะจำคำสั้นๆแล้วผมจะบอกว่าไอ้คำจำคำสั้นๆเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกแบบ มันจะทำให้เราอ่ะ มองโลกแคบลง อ่าเหมือนเราเหมือนเราชอบกินมาม่า แต่เราไม่รู้ว่ามาม่ามีอะไรแต่กินแล้วมันอิ่ม อ่าแล้วพอมันมีผลงานวิชาการออกมาทางโภชนาการออกมามาม่าเนี่ยมันต้องใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเพื่อให้มันครบนะเพราะว่าในตัวมาม่าเองมันไม่ได้ครบ มันแค่อิ่ม <laughs> นึกภาพออกใช่ไหม เออนั่นแหละ <coughs> แทนที่เราจะรู้ว่าเออมันควรจะเป็นยังไงอะไรไงเราก็ควรจะแบบ ตีภาพให้มันกว้างออก แล้วเราจะได้เข้าใจนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลขนักเรียนมันไม่ใช่เลขที่ต้องไปจำกัดความแต่แค่มันเหมาะกับ มัน เอ๊ะถ้าเป็นนักเรียนอ่ะโอเคมันมันตรงแนวนักเรียน แต่ถ้าถามว่า <coughs> ขออภัยครับ ถ้าถามว่ามันตรงแนว กับอาชีพอื่นได้ไหมสำหรับผมได้นะ ได้หมดเลยอาชีพไหนก็ได้แต่ว่าแนวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับอ่ะโอเค อ่าผมขอเริ่มจากท้ายก่อนแล้วกันถนัดเริ่มถนัดเริ่มจากท้ายแล้วนะครับก็คือ ห้าสี่หนึ่งห้านะครับอยู่แถวสี่ตัวท้ายนะ คนที่มีพื้นฐานเป็นเลข ห้าท้ายเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อยากจะมีชอบพิจารณา นะครับชอบจะพิจารณา เพื่อให้สิ่งที่ตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยมันแน่นอนที่สุด อ่ามันแน่นอนที่สุดพอเขาพิจารณาบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเขาจะเชื่อมั่นว่าไอ้สิ่งที่เขาตัดสินใจน่ะ มันโอเคแล้ว เขาเป็นคนช่างพิจารณานะครับสำหรับผมอะพื้นฐานเป็นคนช่างพิจารณา ชอบคิดชอบวิเคราะห์แล้วคราวเนี้ย เส้นทางลักษณะแบบเนี้ย มันเป็นเส้นทางของการฝึกสติ ให้มีสติแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณมีเลขที่ชอบพิจารณาแล้วคุณจะมีสตินะ การที่ชอบพิจารณาแต่ว่าเป็นนางด้านด้อยก็คือการหมกมุ่นการยึดติด การ แบบคล้ายๆกับหัวแข็ง หัวแข็งไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้มันไม่ใช่สตินะ มันคือความหลงตัวเองอีกในอีกมุมหนึ่งนั่นคือด้านด้อย นึกภาพไว้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเลขห้าคือสำหรับผมเลขห้าคือเลขไม่ใช่เลขสติ มันเป็นเลขที่ไปสู่เส้นทางการมีสติได้ง่ายแค่นั้นเอง ก็คือต้องพิจารณาไง แต่ถ้าพิจารณาแบบยึดตัวเข้าข้างตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะกลายเป็น ขาดสติ อันนี้ผมพูดให้ฟังก่อนแต่แนวทางของคนที่มีเลขท้ายเลขเนี่ยส่วนใหญ่แล้วชอบพิจารณา ชอบพิจารณาว่าจะเกิดอะไรบ้างแล้ว เลขถัดมาแนวคิดเขาเป็นเลขหนึ่งมีความ เขามีความชัดเจน หากต้องการที่จะทำอะไร คิดว่าแนวมันจะเป็นแบบไหนเขาก็จะไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาจะพิจารณาสิ่งต่างๆโดยใช้หลักเกณฑ์ของเขาในการทำเพราะฉะนั้นถามว่าข้อดีของคนเลขนี้คืออะไรคือความเด็ดขาด ความเด็ดขาดว่าทำสิ่งนี้ได้สิ่งนี้ ออกมาแบบนี้เพราะนั้นเป้าของเขา นะครับ เป้าประสงค์ของเขาจึงมีความชัดเจนอยู่ตลอดเวลา อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะคุยหรือว่าใครอยากจะอะไรเนี่ย ต้องคุยจนรู้เรื่องถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็แสดงว่าเขาอาจจะเบนเข็มออกจากคุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนหลักเขาแน่นคนเนี้ยหลักเขาแน่นมาก นะครับ แต่ไอ้หลักแน่นๆเนี่ย ไอ้หลักแน่นๆที่เขามีพิจารณาต่างๆอย่างมีหลักมีเกณฑ์มีแนวทางของตัวเองเนี่ย มันสามารถนำเสนอนะครับมันสามารถนำเสนอ ได้อย่างแคล่วคล่องว่องไว สมมุติสมมุตินะคนคนนี้จะอธิบายอะไรจะไป present อะไรหรือว่าจะนำเสนออะไรให้คนอื่นเข้าใจ คือมันมีช่องทางหลากหลายมากเขาสามารถ present ให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจได้ ว่าเขาอยากจะทำอะไร อ่าว่าอยากจะทำให้เกิดสิ่งนี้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 เวลาเขาเจอปัญหาอะไรเขาจะแบบ มองทีละช็อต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  มองเป็นช็อตนะครับไม่ได้มองเป็นละเอียดยิบๆนะ คือเขาจะมอง crop crop เหมือนเป็นภาพเวลาเราถ่ายภาพอะอยากจะให้ภาพกว้างๆก็จะ crop จุดนี้จุดนี้จุดนี้มาเอามาพิจารณา แล้วก็แก้ไข คือเหมือนกับคนที่ พยายามหลบหลีกพยายามเล็งหาช่องทาง แต่ไม่ได้แบบนั่งแก้ทีละจุดทีละจุดนะมองว่าไอ้ตรงไหนมันจะเสียเล็งเล็งเล็งแล้วก็ ไปแก้ตรงนั้น เขามีความชาญฉลาด มีความรอบรู้แล้วก็มีความรอบคอบ อ่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเสียเวลาในการแก้ปัญหาแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงในการมองว่าจะแก้ยังไง เหมือนที่วันก่อนผมพูดถึงเรื่องรูบิกใช่ไหมมันเหมือนกรณีที่แบบว่าเวลาที่เราจะแข่งรูบิกแล้วเขาก็จะทำปุ๊บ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 ใช่ไหมเขาก็จะแบบ สลับพอเขาสลับอยู่ การแก้ปัญหาของไอ้คนที่มีสี่หนึ่งห้าเนี่ยก่อนที่จะถึงไอ้ตัวข้างหน้านะครับสี่หนึ่งห้าเนี่ยวิธีที่เขามองจะแก้ปัญหาก็คือเขาจะมองก่อน มอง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  มองว่าช่องไหนมันไปได้ช่องไหนไปไม่ได้เขาจะใช้สิ่งที่เขามีความสามารถของเขา แล้วพอถึงเวลาให้เริ่มต้นเขาก็จะปุ๊บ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 เสร็จ นึกภาพไหมเหมือนรูบิกอะเหมือนคนเล่นรูบิกอะ นี่แหละคนเลขเนี่ย ที่อยู่ท้ายไอ้นี่สามตัวนะ แต่ข้อดีกว่านั้นก็คือพอมีห้าสี่หนึ่งห้า อยู่ข้างหน้า เวลาลงมือทำอะไรอะกลับเป็นแนวทางที่แบบ เหมือนเหมือนที่พูดไว้เลยเหมือนที่คิดเหมือนที่กำลังถ่ายทอดเลยว่าจะต้องยังไง พูดยังไงเป็นอย่างนั้นน่ะ สมมุตินะสมมุตินะ เขาเป็นพ่อครัวเขากำลังบอกว่าเขาจะทำกะเพราที่จะมีประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้สีประมาณนี้รสชาติจะออกมา อธิบายว่าจะละมุนตรงนี้อ่ามีรสชาติของความเค็มความเผ็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนิดๆนั่น แบบพูดออกมาเหมือนกับแบบพูดออกมาให้ฟังว่าเออแล้วคนกินก็จะแบบคนที่จะลองทานก็จะแบบเอ้ย ได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมือทำ แล้วเอาข้าวกะเพราเนี่ยมาให้เรากิน คือ ไอ้ข้าวคำที่เรากินเข้าไปมันจะมีรสชาติเหมือนที่เขาพูดเมื่อกี้เลย เนี่ยคนห้าสี่หนึ่งห้าจะเป็นประมาณเนี้ย นึกภาพออกไหม เออที่ผมที่อยู่ท้ายๆนะอยู่แถวห้าสี่ห้าสี่หนึ่งห้าแถวท้ายๆจะเป็นคนประมาณนี้คิดยังไงพูดยังไงเป็นอย่างนั้น มีความแน่นอนมีความชัดเจนแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างผมตั้งชื่อด้วยความรอบรู้ของเขาเองแล้วมันมีระบบมีระเบียบมีขั้นตอน ข้อดีคืออย่างที่ว่าไปส่วนข้อด้อยคือ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ถ้าอะไรที่มันนอกเหนือหรือมันใหญ่โตหรือมันอะไรที่เขาคิดว่าเขาจัดการไม่ได้ เขาก็จะไม่ยุ่ง เขาก็จะปล่อยผ่านคืออะไรที่มันเกินตัวเขาก็จะไม่ทำ นี่มันเกินตัวจนเกินไปนะไม่ใช่ว่าเกินตัวจนแบบ ไม่ใช่ว่าเกินตัวแบบนิดๆหน่อยๆโอ้ยแค่นี้เองอะไรไม่ใช่ก็คืออันไหนที่พอทำได้หรือว่าก้าวสเต็ปข้ามไปอย่างเช่นการเข้าก้าวข้ามบันได คือเขาเป็นคนที่ชอบก้าวทีละก้าวก็จริง แต่มันมีช่วงไหนที่ก้าวสองก้าวเพื่อความเร็วขึ้นก็ยอมก้าวเพราะว่าสองก้าวยังพอนั่นได้แต่ถ้าเป็นสามหรือสี่ก้าวขึ้นไป ถ้าก้าวกระโดดขนาดนั้นน่ะ เขาก็นึกในใจแล้วว่ามันอาจจะอันตรายไหม ไม่เอาดีกว่าไม่ทำดีกว่า ซึ่งก็ที่ผมเกริ่นเกินมาเนี่ยก็เพราะอยากจะให้ทราบว่าเขาไม่ได้เป็นคนกล้าเสี่ยงขนาดนั้น นึกออกไหมทุกอย่างมันต้องมีรูปแบบ ต้องมีความชัดเจนมันต้องอธิบายได้ ถ้าอธิบายไม่ได้ก็ไม่ทำ นะครับก็คือข้อเด่นข้อด้อยก็จะประมาณนี้ นะก็แล้วแต่เรานะว่าเราชอบสไตล์นี้ไหม นะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ผมพูดตอนข้างต้นว่าที่ผมพูดมาไม่ได้เกี่ยวกับ นักเรียนไม่ได้เกี่ยวกับครูอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย มันเป็นแค่แนวคิดของคนที่มีแนวคิดประมาณเนี้ย ไม่ว่าเมื่อกี้ผมยังยกตัวอย่างพ่อครัวด้วยซ้ำนะคนทำกับข้าวอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำซึ่งถามว่าได้ไหม ก็ได้ทำได้ก็เขามีแนวคิดแบบนี้ อาชีพไหนก็ได้แล้วเมื่อคืนผมก็ไปเจอ คือมีการผมก็ยกตัวอย่างของคนที่โทรมาหาผมเบอร์ในในกลุ่มชั้นเรียนนะครับในไลน์นะครับในกลุ่มชั้นเรียนว่าเออเนี่ยคุณคิดว่าเป็นใคร เบอร์เขาออกมาสไตล์แบบ อะไรนะ นักบริหารน่ะผู้บริหารผู้จัดการอ่า มันออกเป็นแนวสไตล์เลขแนวมังกรนะเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมเออจะมีแบบ เจ็ดแปดแปดเก้าอะไรสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ย นะครับแล้ว แล้วนะ คนที่โทรมาผมก็เลยตั้งโพสแล้วก็ถามว่าคนที่โทรมา เป็นใคร หลายคนก็ตอบเป็นผู้นักนักบริหารอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ สรุปแล้วก็คือ ขายประกันครับเป็นคนดูแลประกันชีวิต ของผมอะของรถผมอะ ประกันประกันภัยรถยนต์อะ เป็นคล้ายๆกับคล้ายๆหัวหน้าทีมอะไรเงี้ยโทรมา ก็คือมันอาจจะตรงนึงก็คือหัวหน้าทีมแหละแต่ว่าเป็นออนไลน์ไงหัวหน้าทีมแบบทีมคุยประกันอะไรเงี้ย อืม ไม่ใช่นักบริหารก็เป็นแค่หัวหน้ากลุ่มที่มันเป็น เอ่อหรือว่าเป็นอาจจะผมไม่แน่ใจว่าเป็นหัวหน้าด้วยหรือเปล่านะอาจจะเป็นคล้ายๆกับคือเขาโทรมาผมไม่ได้รับแล้วผมโทรกลับพอผมโทรกลับปุ๊บก็เป็นสายคล้ายๆกับคนที่แบบว่าเออถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่โทรหาคุณ ก็แสดงว่าเออคุณได้ติดต่อเข้ามาอะไรพวกน่าจะเป็นหัวหน้าหัวหน้าของของของกลุ่มสายพวกนี้ซึ่งมันก็สามารถตีความได้หลายอย่างว่านี่คือเป็นเลข ของกลุ่มงานนี้ มันก็เป็นงานบริหารเกี่ยวกับอะไรนี่ก็ว่ากันไปแต่ว่าก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นผู้นำ ไอ้ไม่ต้องเป็นพวกนักลงทุนนักธุรกิจพวกทางอสังหาซึ่งเลขมันออกมาทางอสังหาเลยนะ เพราะนั้นผมถึงบอกว่าไม่ว่าจะเลขกลุ่มนี้หรือเลขอะไรก็ตามเวลาใครบอกคุณนี่มันเลขนักเรียนมันไม่ใช่คุณไม่ใช่นักเรียน คุณแค่มีแนวคิดประมาณนี้ วิธีการจัดการปัญหาของคุณมันเป็นแบบนี้ เพราะนั้น ตอนนี้มันเทียบอะไรกันไม่ได้ครับว่ามันมันไปยังไงไปทางไหนไปแนวทางมันมันเป็นอาชีพอะไร แต่ว่าตอนนี้ ถ้าใครได้ศึกษาจากจากคลิปผมหรืออะไรเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเลขมันบอกทาง ว่าทางคุณเป็นประมาณเนี้ยซึ่งทางเนี่ยมันคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้แต่อาชีพของคุณมันจะมีทางลักษณะประมาณนี้ นะครับ อ่ะโอเคไปสู่ด้านหน้านะ ด้านหน้าของเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นลักษณะโหนี่ ดูง่ายเลยนะครับ ภูมิฐานแต่งตัวดี เข้ากับคนง่าย นะครับเข้าคนง่ายพูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยชัดคำ แต่งตัวปกติเลย ไม่ได้หวือหวาแต่ดู ภูมิฐานดูน่าเชื่อถือ วางตัวเก่ง นี่แหละแต่งตัวเรียบๆง่ายๆธรรมดาคนปกติแข่งกับคนปกติแต่ดู แต่ดูบุคลิกน่าเชื่อถือ นะครับเป็นคนแต่แต่ข้อดีคือมันมีเลขสี่นะมันเป็นคนที่ยิ้มเก่ง เป็นคนยิ้มเก่งยิ้มมีเอกลักษณ์อ่าเห็นแล้วปุ๊บอ่านี่ใช่เลยคนนี้แหละ <coughs> นะครับ <coughs> ขอไป ประมาณนี้นะครับสำหรับ บุคลิกภายนอกก็ไม่ได้ไม่ได้ดูดึงดูดอะไรเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพูดถึงความน่าเชื่อถือความ ดูเป็น อ่า เหมาะกับ สมมุติว่าเราไปติดต่อคนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราคิดว่าโอ้คนนี้ต้อง ต้องช่วยเหลือเราได้ต้องตอบโจทย์เราได้ไม่ว่าจะไปร้านแว่นก็คือเออหน้าตาเหมือนคนพนักงานอย่างเงี้ยนะไปธนาคารก็คือหน้าตาก็เหมือนคนที่สามารถช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของเราได้ คือมันเป็นบรรทัดฐานนะหน้าตาเป็นพื้นฐานว่าออกไปยังไงก็แต่งตัวยังไงก็รู้ว่าทำมันงั้นนะ อาจจะดูจืดๆนะซึ่งมันก็ส่งผลกับเรื่องของ ไอ้เรื่องของความรัก ก็เป็นคนตรงคือ ก็เป็นคนแต่งตัวสบายๆมันอาจจะไม่ได้ดูดึงดูดไงแต่ถ้าคุณชอบคนที่มีเหตุมีผลชอบคุยกันชอบอะไรแบบเนี้ย ชอบคุยกันด้วยเหตุด้วยผลค่อยๆคบกันไป เดี๋ยวมีอะไรเราค่อยปรึกษากันนะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็ก็ถือว่าความรักก็โอเคถ้าคุณไม่ได้มองเรื่องของความหวือหวาความจะต้องโรแมนติกเพราะเขาไม่ค่อยเป็นโรแมนติกเท่าไหร่ <laughs> ส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่แบบยังไงก็อย่างนั้นเออเธอรักฉันฉันก็รักเธอเราก็มาดู ก็ค่อยคบกันไปอะไรเงี้ยลงตัวได้ก็อยู่กันยาวๆแต่ถ้า ไม่ลงตัวก็พิจารณาอาจจะมีการแยกทงแยกทางอะไรกันก็ว่ากันมาแต่คือเป็น เรียบๆอ่ะมันก็ไม่ได้ดูหวือหวาไง <laughs> นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะความรักก็ ถ้าใครชอบสไตล์แบบเข้าอกเข้าใจ คุยกันค่อยๆค่อยๆคุยค่อยๆมันอาจจะดูน่าเบื่อ แต่บางคนก็ชอบความมั่นคงไงถ้าถ้าถ้ามองไปทางความมั่นคงนะเลขพวกนี้ความรักโอเค แต่ถ้ามองไปทางความหวือหวาชีวิตโรแมนติกนู่นนี่นั่นนะ ก็มาคงไม่ใช่อ่ะเขาชอบใช้ชีวิตมากกว่านะครับไม่ได้มาเติมความหวานอะไรให้กันเท่าไหร่สำหรับเลขประมาณนี้นะ อ่าเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงินที่ผมเกริ่นไปตอนแรกๆว่าไอ้การเงินจะเป็นแบบยังไง คือ เป็นเลขจัดการทั้งหมด อืม ผมถือว่าไอ้พวกที่มันมีเลขจัดการทั้งหมดเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการถ้าเกิดพูดว่าอ่ะแล้วเก็บเงินล่ะ จบเลยเก็บ เก็บดี เออแนวทางการการรายได้ที่แบบจะให้มันออกทางไหนเข้าทางไหนจะทำยังไงนู่นนี่นั่นให้รายจ่ายรายรายรับรายจ่ายสมดุลกันลงตัวกันอะไรเงี้ย เก่งเต็มสิบให้ยี่สิบเลย อันนี้เรื่องของการจัดการการเงินนะเรื่องของการที่ใครๆก็ชอบว่าเก็บเงินหรือเปล่าถ้าถ้าเอาคำว่าเก็บเงินไปใส่ผมว่าโอเคเก่ง เก่งอะ แต่เรื่องหาเงินก็ตามงานครับทำอะไรก็ได้อันนั้นนะ เออทำร้อยก็ได้ร้อยอ่ะทำยี่สิบก็ได้ยี่สิบนะถ้าเป็นยิ่งเป็นพนักงานแบบเงินเดือนก็เขาให้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น <laughs> ก็คือไม่ได้เด่นแต่ว่าก็ได้นะหมายถึงว่าล็อกเป้ายังไงหรือจะทำอะไรยังไงก็ได้เท่าไหนก็เท่านั้น คือวิธีการหาอาจจะไม่หลากหลายแต่รู้ว่าจะต้องหาได้อย่างไรเออว่าทำอะไรนี่แล้วได้เงินเดือนเท่านี้ทำแบบนี้ก็ต้องได้ประมาณนี้ได้แบบนี้ได้แบบนี้คือเรื่องถ้าพูดถึงความมั่นคงอะ ได้แต่ถ้าพุ่งถึงแบบรายได้แบบปุงปังปุงปังปุงปังมาเยอะๆเนี่ย คือไม่เน้นโลภอะ เน้นได้เลย <laughs> เน้นได้แล้วจัดการให้มันอยู่มั่นคง นะครับเพราะฉะนั้นเลขกลุ่มนี้จึงไม่ได้เด่นเรื่องของการหาแต่ว่าเด่นเรื่องของการจัดการให้มันลงตัวนะครับ อ่ะโอเคน่าจะครบถ้วน ทุกมุมมองแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็อย่างที่ผมพูดไปข้างต้น เลขกลุ่มนี้ไม่ใช่เลขนักเรียน เพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบนะเลขนักเรียนแล้วไปเจอคนที่มีความประสบความสำเร็จในเลขพวกนี้ ก็ท่านไม่ใช่นักเรียน ท่านเป็นธุรกิจยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยแล้วแบบ คือเอาง่ายๆนะมันเป็นเหมือนเลขที่ สมมุติว่าเป็นคนที่มีธุรกิจที่ดีอยู่แล้วหรือครอบครัวมีหรือว่าทำงานอะไรก็ตามที่มันลงตัวอยู่แล้วแล้วเขามีเลขประมาณนี้ นั่นคือเขาติดลมบนน่ะ เขาก็จะเออมันอาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องให้มัน จากสมมุติว่ารายได้ตอนนี้ได้ร้อยล้าน เขาไม่จำเป็นต้องไปเร่งให้แบบได้ พันล้านหมื่นล้าน ร้อยล้านปีนี้อ่ะสมมุติยอดปีนี้ได้ร้อยล้านสำหรับบริษัทเขายอดปีหน้าก็บวกร้อยล้าน คือมัน กินไม่หมดอ่ะเขารู้อยู่แล้วมันกินไม่หมดเขาก็ไปเรื่อยๆเขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องให้มันได้ใหญ่กว่านี้หรือว่าจะต้องอะไรอย่างนี้เขาเน้นความมั่นคงการดูแลองค์กร คือถ้าใคร บางคนน่ะ บางทีเราไปฟังกับครูเอกว่าสมมุติว่าเห็นครูเอกบอกว่าได้ทุกอาชีพอะไรพวกเนี้ย สไตล์มันจะเป็นประมาณนี้ นึกออกใช่ไหมถ้าคุณติดลมบนแล้วก็คือ ก็ไม่ได้เป็นต้องดิ้นรนแต่แค่ทำให้มันอยู่มั่นคงถาวรได้ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะเนี้ย <coughs> จังหวะเนี้ย ขออภัยครับ เรากำลังจะดีดตัว อยากจะมี power อยากมีพลังที่แบบต้องหาต้องหาแล้วมันหาไม่ค่อยได้แล้ว เลขนี้ก็ไม่ตอบโจทย์ไง เพราะเลขนี้มันเป็นคนค่อยๆหาถูกไหมค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือไม่ออกจริง แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วไม่ได้แบบ แต่ถ้ามีอยู่แล้วแล้วแล้วเราเพิ่งจะมามีเลขนี้หรือว่ามีเลขนี้แบบเขาก็ไต่มาทีระดับเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก อ่าถ้าเลขนี้เขาพึงใจแบบนั้น มันก็ตอบโจทย์ได้นะ ก็คือเขาไม่ได้รีบไง แต่ถ้าพูดถึงถ้ารีบถ้าเลขนี้ก็ไม่ตอบโจทย์แค่นั้นเอง นะครับ ก็อ่าโอเค ก็น่าจะครบถ้วน ทุกมุมมองสำหรับเลขกลุ่มนี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ช่วงเสาร์ที่จะเป็นผมจะไลฟ์ตอนช่วงเช้านะ บางคนก็อาจจะติดธุระธุระวันหยุดเนาะอาจจะไม่ได้ดู คือผมสะดวกประมาณ สิบโมงอะนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงเวลาอื่นก็อาจจะไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็จะมารีวิวตอนเช้านะครับ ส่วนวันธรรมดาก็จะเลิกงานมานะครับ เลิกงานมาอาบน้ำอาบน้ำอะไรเสร็จ ทำธุระเสร็จก็จะมานั่งรีวิวตอนหกโมงเย็น จันทร์ถึงศุกร์จะเป็นหกโมงเย็น ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเป็น ช่วงสิบโมงเช้านะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากชม <laughs> ฝากชมกดชมนานๆไม่ต้องคือถ้าตอนไหนน่าเบื่อก็ข้ามไปเลยก็ได้นะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องดูมากก็ได้ แต่ขอให้ ให้ดูจนจบนะครับ ก็คือปิดสงปิดปิดเสียงอะแต่เปิดทิ้งไว้ให้หน่อยก็ได้นะครับ เพราะผม ได้รายได้จากยอด เวลาในการชมนะครับนะครับ แล้วก็ยอดวิวด้วย ตอนนี้ก็ ต้องขอบคุณทาง YouTube ว่าแต่ละคลิปที่มาทุกวันน่ะ ได้ได้ได้วิวร้อยบวกทุกวันเลย ดีใจมากครับ วิวร้อยบวกจากเอ่อ จากคลิปวิดีโอช่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความความรู้อะไรแบบเนี้ย ผมถือว่าคนดูเยอะนะ ตัวเองยังตกใจเลย <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยตอนทำใหม่ๆเนี่ยได้สิบเงี้ย สิบห้า <laughs> แต่เดี๋ยวนี้คือทุกคลิปร้อยบวกร้อยบวกร้อยบวกนะครับ ก็ แล้วก็คลิปมันก็จะอยู่ค้างไว้ใช่ไหมก็จะแบบเป็น บางคลิปก็เป็นหมื่นละหมื่นวิวเงี้ยผมก็โอ้โหชอบ ชอบมากครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ได้เวลา สมควรแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพักผ่อนเต็มที่วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็พร้อมมีพลังพร้อมลุยงานโชคดีทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ